70 ครับ การยับยั้งการเคลื่อนที่ของเซลล์จะส่งผลกระทบต่อการเจริญของ embryo ในกระบวนการใดมากที่สุด การเจริญของ embryo เนี่ยขั้นตอนก็จะประมาณนี้ใช่ไหมเริ่มต้นเนี่ยพอได้ไซโกตมาจากการปฏิสนธินะ ตัวไซโกตก็จะมีกระบวนการ cleavage แบ่งตัวเนี่ยเพิ่มจำนวนเซลล์ขึ้นมา ขนาดตัวอ่อนเนี่ยโดยรวมแล้วอาจจะเท่าเดิม แต่จำนวนเซลล์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น เรียกระยะที่คล้ายลูกน้อยหน่าแบบนี้ว่าระยะ morula นะ จากระยะ morula เนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการ blastulation blastulation เนี่ยเป็นการสร้างช่องว่างขึ้นมาที่เรียกว่าช่อง blastocoel พอเกิดช่องว่าง blastocoel ขึ้นมาเนี่ยก็จะเรียกตัวอ่อนระยะนี้ว่าระยะ blastula โอเคนะ blastulation เนี่ยเกิดการสร้างช่องว่างขึ้นมา จากนั้นขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการ gastrulation gastrulation เนี่ยเอารูปนี้มาขยายให้ดู เป็นขั้นตอนที่เซลล์เนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนตัวที่เป็น pattern ชัดเจน เพื่อให้มีการจัดเรียงเนื้อเยื่อเนี่ยออกมาเป็น germ layer ชั้นๆขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่มี germ layer 3ชั้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชั้นนอกชั้นกลางชั้นในใช่ไหมแบ่งเป็นสีๆแบบนี้ ชั้นนอก ectoderm เนี่ยก็ทำเป็นสีฟ้า ชั้นกลาง mesoderm ก็เป็นสีแดง ส่วนชั้นในเนี่ย endoderm ก็สีเหลืองนะ จะเห็นว่ามันมีลูกศรเนี่ยแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวเซลล์เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็เป็น pattern ในระยะนี้โอเคนะ gastrulation เนี่ยตัวเซลล์มีการเคลื่อนที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีเป็น pattern เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน จาก gastrulation เนี่ยก็จะมีขั้นตอนสืบเนื่องอีกขั้นตอนหนึ่งที่เรียกว่า neurulation neurulation เนี่ยจะสืบเนื่องจาก gastrulation นี่คือ เป็นขั้นตอนที่จะเริ่มมีการสร้างระบบประสาทขึ้น ระบบประสาทเนี่ยเป็นระบบแรกที่ตัวอ่อนจะมีการสร้างขึ้นนะ ตัวระบบประสาท การสร้างระบบประสาทเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่มีการสร้างส่วนของโครงสร้างที่เรียกว่า neural tube ขึ้นมา neural tube เนี่ยสร้างมาจากการพับตัวเนี่ยของส่วน ectoderm ด้านบนแบบนี้ ในส่วนของ ectoderm เนี่ยจะมีการเคลื่อนตัวนะ มีการพับตัวเนี่ยเลื่อนตัวเข้ามาแบบนี้ แล้วเกิดการสร้างเนี่ยท่อที่เรียกว่าท่อ neural tube ออกมา ในคนเราเนี่ย neural tube ก็สามารถเจริญเนี่ยกลายเป็นส่วนของไขสันหลัง แล้วก็สมองได้ในภายหลังโอเคไหมภาพรวมก็จะประมาณนี้สำหรับแต่ละระยะ ทีนี้คำถามเนี่ยคือเขาถามว่าถ้ามีการยับยั้งการเคลื่อนที่ของเซลล์เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการเจริญกระบวนการขั้นตอนไหนมากที่สุด ตัวที่ตัดได้ก่อนเลยเนี่ยก็คือส่วนของ cleavage เพราะว่า cleavage เนี่ยยังไม่เกี่ยวข้องการเคลื่อนตัวของเซลล์โดยตรง เป็นเรื่องการแบ่งเซลล์เป็นหลักนะ ถ้าเขาบอกว่ายับยั้งการแบ่งเซลล์เนี่ย อันเนี้ยตัวที่กระทบโดยตรงจะเป็นการ cleavage เป็นหลัก แต่ข้อนี้พูดถึงการยับยั้งการเคลื่อนที่ของเซลล์ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ cleavage เท่าไหร่ อันนี้เนี่ยตัดออกก่อนได้เลย ทีนี้ก็ต้องเปรียบเทียบกันแล้วว่าระหว่าง blastulation gastrulation แล้วก็ neurulation เนี่ยสามตัวนี้อันไหนน่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุด เพราะว่า 3 ขั้นตอนนี้เนี่ยตัวเซลล์มันจะมีการเคลื่อนที่ทั้งนั้น blastulation เนี่ยก็มีการเคลื่อนที่เพื่อให้มีการสร้างช่องว่างที่เรียกว่า blastocoel ขึ้นมา ตรงนี้ก็ต้องมีการเคลื่อนที่ประมาณหนึ่งนะ ส่วน gastrulation เนี่ยก็แน่นอนดูตามลูกศรเลยจะเห็นว่ามีการเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างมาก Neurulation ก็เช่นกัน มันจะมีการเคลื่อนที่เนี่ยมีการพับตัวนะของส่วน ectoderm ด้านบนตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดการสร้างส่วนที่เป็น neural tube ขึ้นมา เห็นไหมมีการเคลื่อนตัวเนี่ยของเซลล์ทั้งนั้น ถ้าต้องเลือกตอบเนี่ยก็ควรเลือกตอบไอตัวที่เป็นขั้นตอนที่มีการเคลื่อนตัวของเซลล์มากที่สุดก็คือขั้นตอน gastrulation gastrulation เนี่ยการเคลื่อนตัวของเซลล์จะมีมากสุด แล้วก็เป็นช่วงสำคัญเนี่ยในการสร้าง pattern ต่างๆเนี่ยของชั้นเนื้อเยื่อนะ ตัวที่รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยควรจะเป็นช่วง gastrulation โอเคนะ หลักการดูเนี่ยเราก็ดูว่าอันไหนเนี่ยมันมีการเคลื่อนตัวเนี่ยของเซลล์มากที่สุด ตัวที่เคลื่อนมากสุดคือ gastrulation ตรงนี้เนี่ยก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่าง 3 ระยะนี้เนี่ยตัวที่ดูมี pattern ในการเคลื่อนตัวมากที่สุดเนี่ยจากที่เปรียบเทียบกัน น่าจะเป็นส่วนของ gastrulation ก็เลยตอบข้อ 3 นะ